เออ มีเวลาไปยามไผเถอะพี่น้องเอ้ยทาสีบ้านอยู่ เอาผู้ใดว่างๆมาซอยเด้อเอาหมุนก่อนหมุนก่อนมื้อนี้ก็ได้คนงานคนหนึ่งมา เออ ยังโอ้ยทาดีๆเลยแม่เจ๊
สรุปว่าเซเป็นเจ้หรือให้เป็นเมีย
แหม อ้าวทั้งเมียทั้งเจ๊ทั้งแม่ทัพทาสีเบิ่งดูพี่น้องทาสีเฮียนสีบ่เคยทาสีจักเทื่อมีเฮียนทาสีมื้อนี้ล่ะอ่าเบิ่งเด้อกำลังเริ่มทาอยู่อ้าวผู้ใดมีคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์มาแหน่ผู้ใดเฮ็ดเป็นหั้นน่ะมาซอยแหน่เฮ็ดบ่เป็นเลยนี่อื้อเบิ่งทาสีสามชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วเดะนี่เอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นทาสีเอาเป็นจั่งใด
หืม
จั่งใดใกล้สิแล้วแล้วยัง
ยัง
ยังทาสีบ้านพี่น้อง ยังบ่แล้วเทื่อดอก ยังอีกสามเดือน
หืมคือโดนแท้
นี่ โอ้ยใช้เวลา ใช้เวลาทาสีบ้านสักหน่อย นี
อืม่ แม่น
เนาะ
นอนไปนำทาไปนำ
ทาไปนำนอนไปนำอืมนี่กำลังแปลงบ้านทาสีอยู่โอ้เอาให้เบิ่งพี่น้องคนบ่เคยทำงานทาสีมาทาสีเรือน โอ้ยเบิ่งดู
ทาแต่สีเล็บมือเว้ยบ่เคยทาสีเมืองเว้ย
แม่นวะอืมแล้วละ
แล้วสิไปเอาแนวมาวิ่งบัดนี้
โอเค นี่ ทาสีห้องน้ำพี่น้องตอนนี้ก็แล้วเบิดละเหลือห้องน้ำนี่ละเออ
จมอันนี้ออกไปไอ้
โอ้เออโอ้
วิ่งบัดนี้
เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อจบส่ำนี้ละบาย